อย่าบอกเขาขึ้นไปก่อนเรานะ
เดี๋ยวถอนคนเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทาง ที่จะขึ้นภู
แอมเดี๋ยวรูปทั้งหมีด
สถาน ภูสิงห์นะครับ
รบกวนส่งให้พี่ด้วยนะ
จะเป็นทางที่ชันมากนะครับรถก็จะเป็นใช้
อะไรนะ รูปในกล้องเนี่ย อีเมลให้พี่ด้วย
โฟวินไดนะครับ
เยอะป่าวะเออเดี๋ยวพี่เอาการ์ดมา
เยอะไปเอา ลงคอม
อันแอปอยู่ไหนวะอยู่ที่เองนะ
ทางก็จะขรุขระตลอดเลยนะครับ
ตกเลยครับวันนี้
มีฝนตกนะครับ
ทัศนวิสัย
สร้างบรรยากาศที่
อ๋อข้างหน้า
ร่มรื่นไปยิ่งอีกนะครับปกติก็มีความชื้นเยอะอยู่แล้ว โอ้ นี่ครับทาง เชื่อว่าของ D-Max ก็ยังไม่เคยมา test drive ขนาดนี้นะครับเนี่ย
นี่คือวิโก้โปรโมท
เราใช้วีโก้ของ กองทัพ
ฝนตก
ลุยเต็มที่เลย
ค่อนข้าง
สี่คน
เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งนะครับข้างหน้านี้เป็น
เป็นลานอีกหนึ่งลานครับ
โอ้ อีกหินก้อนหนึ่งเฮ้ยออกซ้ายได้ไหมออกดีเลยเหรอ
เหี่ยวเลยครับ
เกี่ยวใช่ไหม
มันกลัวมันเหี่ยวเลย
อันนี้เรียกว่าลานกบใหญ่
ในข้างหน้าก็จะเป็นลาน
ที่
ที่กว้างที่สุดในที่เราทางผ่านมา ทางนี้จอดเพื่อเปลี่ยนเกียร์
เปิดตัวเลย
ฝนสาดว่ะแดนฝนตกหนักเลย
เปิดแอร์เหรอ
เรียกว่าลานกบใหญ่ครับ นะถ่ายกบใหญ่
กบของโน้นกบ ลานกว้างมาก สุดเลยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีสุดแล้วเป็นหน้าผา สภาพทาง ดูเหมือนจะเรียบนะครับแต่ว่ามันมีหินขรุขระตลอดเลย โอเค
ต้องใช้พลขับคือแทนเท่านั้นนะครับที่จะมาเขานี้ได้
ดูหน้าตาพลขับ
ผมไม่ใช่จุดเริ่มต้นครับ <laughs> ผมไม่ใช่จุดเริ่มต้น ผมมันระดับปลายๆนะครับ ระดับตำนานก็มาได้